ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกวันที่ผ่านมา
You got me begging you for mercy, yeah. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me? I said you better release me.
Maybe all I need in darkness she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I never want to leave.
Could have had it all, rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it, you played it, you played it, you played it through the beat.
สำหรับ A006 น้องเต้ และ A012 น้องเบียร์ เราเลือกคุณเช่นกันครับ เราเลือกคุณทั้งสองคนครับ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่เธอไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้เปล่ากลับมาได้เปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงาขาดเธอวันนี้ Oh baby baby
My shattered dreams and broken heart are ending on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I sit all alone, wishing all my feeling was gone. I gave my best to you, nothing for me to do.
สวัสดีครับ ต้น V9 AF8 นะครับ เรียนอยู่ BJM ครับ แล้วก็เป็นสมาชิก folksong รุ่นที่ 7 ครับ
ครับสวัสดีครับเต้ V6 นะครับ เป็นสมาชิก folksong รุ่นที่ 7 เหมือนกันครับ ตอนนี้อยู่คณะสังคมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ
Sunday morning rain is falling.
ก็สำหรับการเตรียมตัวนะครับ ก็เราสองคนก็อยู่โฟกมา2 ปีแล้วเนาะก็ได้ร้องเพลงได้ perform ได้โชว์อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนโดยตัวนะเต้เนาะ
ใช่ประสบการณ์ที่ได้รับจาก folk song เนี่ยช่วยพวกเราอย่างมากๆเลยครับ ก็อย่างผมเนี่ยก็ได้เล่นกีตาร์ใน folk song ทุกๆวัน ได้เล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้พวกเรา เหมือนฝึกฝนตัวเองจนมาถึงตรงนี้ครับ
โฟกก็มีส่วนช่วยให้เราเก่งเนาะแบบพัฒนาหลายๆด้านอะไรเงี้ยเราพร้อมที่จะไป AF กันอะไรอย่างงี้
Baby, all I need in darkness she's all I see. Come and rest your bones with me. Drive us slow on Sunday morning, that I never want to leave.
ครับก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่มีความฝันเหมือนพวกพี่อยากร้องเพลงอยากเป็นนักร้องอยากเล่นดนตรีอะไรเงี้ยก็ไปล่าฝันกันจะเป็น AF หรืออะไรก็ได้แต่ว่า ถ้าอยากลอง ฝึกซ้อมหรืออะไรเงี้ยก็ลองหาชุมนุมดนตรีอยู่ อย่างโฟกซองที่ว่าเราอยู่มาอะไรเงี้ยครับก็มีส่วนช่วยเยอะ ใช่ไหมเต้
ใช่ครับ เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ ประสบการณ์คือ อย่างพี่เต้เนี่ยครับก็ สั่งสมประสบการณ์จากโฟกเนี่ย ก็ทำให้เราแบบไม่ตื่นเวทีไม่กลัวว่าเราจะต้องร้องเพลงให้ใครฟังเงี้ย
ใช่
ใช่ก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจก็มาสมัครได้นะครับ ติดตามได้ในแฟนเพจของ TU Folk Song นะครับ ก็ search คำว่า TU Folk Song ใน Facebook ก็จะเจอ
อย่าลืมโหวตให้พวกเราสองคนด้วยแล้วกันนะครับ V6 แล้วก็ V9
ครับผม
With me, drive us slow on Sunday morning, that I never want to leave.